เขือพี่น้อง ได้ครกน้อยมื้อเนี่ยค่ะ <laughs> ครกไม้เป็นครกไม้ค่ะเนี่ยซุปมะเขือพี่น้อง มะเขือเปราะได้จ้ะ ต้มแล้วก็ต้มเปื่อยๆมะเขือเปราะ บางคนมันก็ใส่มะเขือยาวเผาเนาะพี่น้องแต่ว่าของยายยอมักมะเขือเปราะค่ะต้มมันง่ายดี ก็แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะค่ะ ซุปมะเขือเจียวไข่ค่ะเมนูของเรา <coughs> โอ้จะเต็มครกเลยนะพี่น้อง เต็มครกเลยซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือเต็มครกเลยคั่วคั่วมันทิ้งกันพี่น้อง แล้วก็โขลกให้มัน เต็มครกหน่อยเลย ตำแห้งมันที่เข้าตา หลานข่อยก็มาให้กำลังใจนั่งให้กำลังใจ มันบ่มีอหย่างไรดอกค่ะนี่เขาตำแจ่วไปแล้วอันต้ม พริกก็บ่ได้คั่วแล้วค่ะต้มเอาแล้วก็ ปลาทูไปอย่างก็ต้มเอาเลยค่ะต้มให้มันอยู่ในน้ำนี่เลยต้ม พร้อมมะเขือเลยค่ะ มันยังบ่หลายขั้นตอนนะพี่น้อง <laughs> ง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆ บางคนมันก็ที่ขั่วพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมเนาะ แต่ก่อนจะยกก็ขั่วซะละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้สูตรใหม่แล้วต้มพร้อมกันเลย ไอ้ รวบแล้วตัดตอนเอาเลยมันเถอะ โขลกให้มันอันละเอียดดีจักหน่อยพี่น้อง ตำเจียวแล้วให้เขาเอามะเขือโขลกลงเนาะเพื่อผู้ใดอยากอยากกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินได้ค่ะซุปมะเขือนี่กินบ่อย เพราะว่าน้องเฟรมมักกิน โขลกแล้วก็ที่ปรุงเครื่องค่ะบัด ไม่มีอย่างไรแล้วพี่น้องเครื่องมันอะไร เราจะใส่มมีอันนั้นน่ะใส่หอมค่ะ หอมแดง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ signature <laughs> โอ้ป้าเป็นเน่นที่พี่น้อง โอ้โห กะบ่อยกินเลยมั้งเนี่ย เอาใส่ลงไปแล้วค่ะ กะพอสมควรพี่น้องเบิ่งดิม คนมันคุกๆให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ใส่ อันนี้เขานี่แหละพี่น้อง
ซุปมะเขือ
พีเขานี่แหละ ซุปมะเขือ หลานคอยมากินมากินเด้ จริงๆต้องใส่สะระแหน่เนาะตอนนี้บ่มีค่ะบ่เป็นหยังเอาหอมแดงใส่ ซอยหอมแดงใส่พี่น้อง ง่ายๆพี่น้องซุปมะเขือ ง่ายๆ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ยยังแซ่บเลยเดี๋ยวเราซิมก่อนเด้อ ซิมพี่น้องซิม อืม สักนิดนึง ใส่น้ำปลาร้ากับอันอันนี้อย่างเดียวค่ะ บ่บ่ใส่อันน้ำปลาเด้ สูตรยายอบ่ใส่น้ำปลาเด้ค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บแล้ว ตักใส่ถ้วยเลยจ้า เดี๋ยวเบิ้งพี่น้องเด้อ ครกน้อยๆพอกินหมดอยู่
ไม่เอาเข้า
เออเดี๋ยวค่อยเอาข้าวสิลูกหลานหลานก็มานั่งให้กำลังใจ แล้วก็หิวข้าวพร้อมหลานก็ได้ อ่ะเรียบร้อยของเขา ปิดปลาร้าปลาเลอร์ปิดปากเลย อืมนี่ค่ะ ซุปมะเขือ แล้วก็ ไข่เจียว ไปกินข้าวกันค่ะพี่น้องจ้า